สวัสดีครับ วันนี้มนุษย์ตะขาบ มาวิ่งที่สวนปกตินะฮะ test Step 160x 5.0 นะฮะตัวที่หรือที่เขาเรียกว่าแชมเปี้ยนนะครับ เมื่อวานลอง test ตอนเย็นมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องมาก แต่ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคมากนะฮะ ชอบที่สุดนะตอนนี้ก็คือไอ้แผ่น นี้นะครับทำให้คือรองเท้าเนี่ย เวลาลงจะ ไม่ได้ตรงเป๊ะนะฮะด้านหลังไม่ได้ตรงเป๊ะจะเอียงนิดๆแต่พอลงแล้ว จะมาติดกับเจ้าแผ่นตัวนี้ แผ่นตัวนี้จะรองรับนะครับทำให้เท้าไม่ล้มเข้ามาข้างในนะฮะบวกกับอันนี้ผมคิดเอาเองนะว่า ตรงนี้ที่เขาเว้าไว้ด้านนอกเนี่ย มันเป็นการสร้างความสมดุลเพื่อ ดันกับฝั่งนี้นะฮะให้ด้านนี้ยุบง่ายหน่อย พอลงก็จะลงพร้อมๆกัน เท้าก็จะไม่เอียงไปเอียงมามีความมั่นคงดี รองเท้าที่เหมือนจะนุ่มนะฮะบางท่านบอกว่ามันจะนุ่มไปไหมกลัวจะนุ่มไปอะไรแบบนี้วิ่งจริงมันมีความมั่นคงมากนะครับ ลงส้น มั่นคงดี ลงกลางเท้าก็มั่นคง ลงหน้านี่มั่นคง มากๆนะฮะมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะดันไว้ไม่ให้เท้าพลิกออกไปเยอะมากนะ เพราะเท้ากำลังจะพลิกออกในการส่งเท้าเนี่ย ก็จะมาติดอันนี้ก็จะดันไว้ข้างหน้าต่อ เราก็จะส่งเท้าได้สุดทาง ความไหลดีนะครับ ความนุ่มเด้ง ถ้าเทียบกับ Step 3 Pro สุดโปรดของผม ตัวนี้จะรู้สึกนุ่มแต่แน่นกว่าเล็กน้อย เด้งน้อยกว่าเล็กน้อยนะฮะ ก็ด้วยความที่ว่า stack เขา บางกว่า Step 3 Pro นะครับ แต่ไม่ได้กระด้างจนหัวสั่นนะ หรือว่า กระด้างจนไม่สนุก ถือว่าวิ่งสนุกเลย ถ้าเทียบกับ Next Percent คือตึงกว่านะฮะ แต่ถ้าเทียบกับ Next 3 เจ้านี่จะก็ตึงกว่าเช่นกันนะครับ มีความมั่นคงกว่าเยอะมากๆ วิ่ง 10 กิโลเนี่ย ทั้งช้าทั้งเร็วไม่มีอาการ ปวดอาการเมื่อยใดๆนะครับ ผมไม่ได้วิ่ง 10 กิโลบ่อยนัก ความดีด ถือว่าชัดเจน มากๆนะครับ ยิ่งวิ่งเร็ว ยิ่งดีด เมื่อกี้วิ่ง stride ช่วงประมาณสัก 150-200 รองเท้าดีดส่งขึ้น 3 สบายสบายนะฮะ300 ไม่ใช่ 3 ปลายๆ ขึ้น 300 สบายความเกาะดี โดยรวมแล้วโอเคมาก upper ที่หลายคนบ่นจากตัวเดิมตัวนี้ก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ลมเข้ามากขึ้นนะครับ มีความเย็น รู้สึกถึงลมเข้าได้นะฮะตัวเก่าก็คือจะระบายดี แต่รู้สึกว่าลมมันจะไม่เข้า การล็อกเท้าดีนะฮะแต่กรุณาล็อก runner loop หน่อย ตรงนี้จะไม่แนบมากนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะไม่ได้แนบสุดๆนะฮะแต่ไม่ได้เกิดปัญหาส้นหลุดใดๆทั้งสิ้นเกาะดีมาก ถ้าเทียบ Adios Pro 3 มันก็จะเป็นรองเท้าที่ส่งเกือบสุดเหมือน Adios Pro 3 นะฮะ แต่ว่ามีความดีดที่ชัดเจนกว่า Adios Pro 3 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ควงเท้าดีที่สุดตั้งแต่ผมใส่มานะ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ใกล้เคียงมาก แต่มีความคล่องตัวกว่า Adios Pro 3 คือ Adios Pro 3 เนี่ย ด้วยฐานของเขาที่กว้างมากกว่าคู่นี้ คู่นี้จะ ลองสังเกตดูมันจะกว้างแค่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังมันจะแคบนิดๆ แต่ไม่ได้แคบแบบ Next Percent ก็คือมันจะมีความคล่องระวางเท้าแล้วสามารถบิดส่งได้ลองไม่มีการขืนเท้านะฮะ การส่งถ้าเป็นคนลงส้น เหยียบส้นปุ๊บ มันก็จะส่งมาข้างหน้าทันทีนะครับ ลงกลางเท้ายิ่งรู้สึกดีมากจากไอ้แผ่นตรงกลางตรงนี้นะฮะ คือมันรองรับดีปุ๊บ ช่วยกดลงไปแบบนี้ กดแล้วมันเด้งขึ้นทันทีนะฮะคนวิ่งช้าก็จะมีความ สนุกสบาย ได้เยอะทีเดียว ไม่ได้กระด้างนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะเอานุ่ม นุ่มแบบ next percent คู่นี้ไม่ใช่นะฮะ แต่คู่นี้นิ่ม นุ่มกว่า Adios Pro 3 นิด ๆ นะครับ วิ่งสนุก ถ้าเทียบกับพวก Sky ก็คือโฟมมีชีวิตชีวากว่า Sky หน่อย Sky จะเป็นลักษณะโฟมที่แห้งๆ นุ่มแน่นนะฮะ มันก็จะออกคนละแนวกัน เมื่อกี้เทียบกับ Step 3 Pro ไปแล้ว ถ้าตอนนี้ ก็คงจะต้องรอกับ 160x 5 Pro นะฮะเพื่อเทียบกันอีกทีหนึ่ง แต่รองเท้า ตัวไม่โปรเนี่ยดั้งเดิมก็คือเป็นรองเท้าระดับแข่งขันที่เน้นความคล่องแคล่วว่องไว และน้ำหนักที่เบากว่าโปรนะครับ โปรก็เป็นตัวที่รองรับมากที่สุดนะ จะบอกว่าไปเป็นคู่แข่ง Prime X ก็ไม่ตรงนัก เพราะว่ามันเบากว่า Prime X ถึง 40 กรัม 40 กว่ากรัมนะครับ ก็มารอดูกันว่า 160x 5.0 Pro ของผมจะมาเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ